สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ค่ะ วันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องของการปล่อยเช่าชุดคอสเพลย์นั่นเองค่ะ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะคะ เพได้แอบดองมันนานมากๆ ต้องขออภัยทุกคนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคอนเทนต์นี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ พูดผิดตรงไหนต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยอันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของเพเองนะคะ ถ้ายังไงอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรบ้างต้องขออภัยทุกคนด้วยนะเอาละค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการปล่อยเช่ากันเลยนะคะ อันดับแรกของการปล่อยเช่าเนี่ยเราควรที่จะมีชุดคอสเพลย์เราจะปล่อยเช่านะคะสองที่เราควรมีก็คือกฎข้อตกลงในการเช่านะคะสำหรับเรื่องกฎข้อตกลงในการเช่าเนี่ยเราสามารถไปดูรูปแบบคร่าวๆนะคะ ตามร้านปล่อยเช่าทั่วไปเลย เพื่อที่เอามาปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ กับร้านตัวเองได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะมาพูดถึงกฎข้อตกลงที่เราควรตกลงกันแบบชัดเจนเนี่ยมันมีไม่กี่ข้อหลักๆแล้วนะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องมีวันเวลาสำหรับลูกค้าที่เช่าชุดของเราไปนะคะ ปกติเนี่ยเพจจะเห็นร้านส่วนใหญ่จะเปิดเช่านะคะ เป็นจำนวน 3 วันนะคะ ก็คือสามารถใช้ชุดได้แค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบางร้านเนี่ยก็มีเหมือนกันนะที่ปล่อยเช่าเป็นอาทิตย์เลยก็มี อันนี้ขึ้นอยู่ที่ความสะดวกใจของ แม่ค้าที่จะปล่อยเช่าหรือพ่อค้าก็ตามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกำหนดของมัดจำนะคะ ในหน้าที่นี้เนี่ยเมื่อเราตั้งราคาชุดคอร์สแล้วใช่ไหมว่าจะปล่อยเช่าในราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราก็ต้องตั้งมัดจำด้วยนะว่าต้องมัดจำเท่าไหร่ แต่ว่าบางร้านเนี่ยก็ไม่มีมัดจำเหมือนกันนะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ความสะดวกใจนะคะของแม่ค้าพ่อค้าที่กำลังปล่อยเช่าชุดนะคะ ว่าจะให้ชุดนั้นมีมัดจำหรือไม่มีนะคะสำหรับเรื่องค่ามัดจำอันนี้เดี๋ยวขออธิบายเป็นวงกว้างๆนิดนึงนะคะ ถ้าเขาวางเงินค่ามัดจำเนี่ยก็คือเงินเนี้ยจะต้องคืนเขาเมื่อ ลูกค้าเนี่ยใช้ชุดเสร็จแล้วนะคะ โดยค่ามัดจำเนี่ยก็คือสามารถจะหักได้ก็ต่อเมื่อชุดเราเสียหายชุดเรา มีจุดชำรุดอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถหักจากเงินมัดจำได้นะคะ รวมถึงแบบหากลูกค้าส่งเลทเนี่ยก็สามารถที่จะหักจากเงินมัดจำได้เหมือนกัน แต่ว่าข้อตกลงของการส่งเลทเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่พ่อค้าแม่ค้านะคะว่าจะปรับหรือไม่ปรับนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ปรับกันนะคะ หากส่งเลทไปเนี่ยเขามันจะกระทบต่อคิวเช่าคิวอื่นเขาเนาะแต่เมื่อลูกค้าเนี่ยใช้ชุดเราเสร็จแล้ว เราเช็คสภาพชุดอะไรเรียบร้อยแล้วหากไม่มีข้อเสียหายหรือว่าไม่ได้ทำให้ชุดเราเสียหายรวมถึงแบบไม่ได้ส่งช้าส่งเลทอะไรแบบนี้เราก็ต้องคืนมัดจำเขาเต็มจำนวนที่เขามัดจำมานะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเพจจะเห็นมัดจำเนี่ยจะเป็นครึ่งราคาชุด หรือว่าบางคนก็ไม่ถึงครึ่งราคาชุดนะคะ แต่มันก็มีเหมือนกันนะร้านที่เก็บมัดจำมากกว่าค่าเช่านะคะแต่ยิ่งไม่มีมัดจำมันยิ่งดึงดูดลูกค้านะคะ แต่ว่าคุณแม่ค้าหรือพ่อค้าทั้งหลายเนี่ยค่ะก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในเรื่องนี้ด้วยนะคะว่า เวลาเขาทำชุดเสียหายเนี่ยอาจจะเรียกเขาเรียกอะไรดีล่ะอาจจะเรียกค่าเสียหายยากนิดนึงเพราะลูกค้าบางคนเนี่ยก็จ่ายค่าเสียหายช้า แถมบางคนก็ผ่อนก็มีนะมาพูดถึง step ในการส่งของจนถึงเรารับของแล้วก็เรารับคิวต่อไปเนาะอ่ะอันดับแรกเมื่อเราตั้งราคาสินค้า ที่เราจะปล่อยเช่าแล้วว่าจะราคาเท่าไหร่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพไม่สามารถตัดสินใจแทนเพื่อนๆได้นะคะว่าจะปล่อยเช่าเท่าไหร่นะคะมันขึ้นอยู่ที่ว่าสะดวกใจที่จะปล่อยเท่าไหร่นะคะแต่แนะนำว่าให้ลองดูร้านอื่นเอาไว้เป็นแนวทางก็ได้นะในการที่จะปรับมาใช้กับร้านตัวเองนะคะเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจได้แบบง่ายขึ้นค่ะโดยปกติเนี่ยเพจจะเห็นปล่อยเช่ากันประมาณหลักร้อยนะคะจนถึงหลักพันบาทนะคะสำหรับการส่งนะคะส่งไปแล้วก็ส่งกลับเนี่ยร้านค้านะคะรวมถึงตัวผู้เช่าเองเนี่ยต้องส่งกลับแบบด่วนเท่านั้นนะคะหรือ EMS นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่แม่ค้านะคะว่าจะตัดสินใจที่จะให้ลูกค้ากำหนดขนส่งให้ลูกค้าว่าส่งเพียงเฉพาะขนส่งนี้หรือว่าจะไม่กำหนดก็ได้เนาะเพราะว่าบางคนที่เขากำหนดขนส่งเนี่ยเพราะว่าแบบ ขนส่งที่บ้านเขาเนี่ยอาจจะไม่โอเคจริงๆอาจจะทำของเสียหายบ่อยเขาก็เลยไม่อยากให้เราส่งบริษัทนี้เพื่อที่จะให้ไปถึงบ้านเขานะคะเอาละค่ะต่อไปค่ะเมื่อเราส่งชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ แพ็กเกจชุดกันค่ะแพ็กเกจชุดนะคะหลายคนถามมาบ่อยมากว่าเวลาแพ็คชุดเนี่ยเราต้องแพ็คยังไงบ้างสำหรับมือใหม่เนาะ inbox ถามมาบ่อยมากนะคะเหนื่อยใจเหมือนกันเอาละค่ะสำหรับเรื่องแพ็กเกจนะคะปกติแล้วเนี่ยหากมีพ็อปแนะนำใช้กันกระแทกค่ะ แบบนี้ นะคะกันกระแทกที่เป็นเม็ดป๊อปแปะ นะคะเพราะอะไรเอ่ยเพราะพวกที่มันเป็นอะไรที่เป็นพ็อปอย่างเงี้ย get ปะเนี่ยคือพ็อป ตรงส่วนของแบบอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มันเป็นแบบกิ๊บผมที่เป็นงานเรซินหรือไม่ก็งานโฟมยางอะไรแบบเนี้ยแนะนำว่าให้ใส่เป็น bubble หรือว่ากันกระแทกนะคะเข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่ให้ของเราเนี่ยเวลาไปถึงมือลูกค้าเนี่ยมันจะไม่เสียหายนะคะเราชุดคอสเพลย์เนี่ยเวลาแพ็คเนี่ยเราควรที่จะใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้นี่ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะเห็นปะหรือไม่ก็จะเป็นถุงแบบถุงใส่ธรรมดาก็ได้ถุงแก้วนะคะแต่ว่าเราจะบอกว่าถุงซิปล็อกเนี่ยมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งนะคะแล้ววิกเนี่ยนะคะแนะนำว่าให้ใส่เป็นถุงอย่างนี้นะคะถุงซิปล็อกที่มีให้อยู่แล้วสำหรับวิกทุกหัวนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยหลายคนถามมาบ่อยมากว่าถ้าสมมติว่าวิกเนี่ยมันเสียทรงหรือว่าวิกหนูอะเซ็ตทรงแบบว่าอาจจะเป็นเซ็ตทรงน้ำหรือไม่ก็เซ็ตทรงที่แบบอลังการขึ้นมาหน่อยทำยังไงไม่ให้เสียทรงอันนี้เพไปเรียนรู้วิธีมาจากการที่เพไปเช่าชุดมาค่ะก็คือใส่เป็นหัวหุ่นนะคะ คลิปก่อนๆเพเคยมีอยู่นะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะใส่เป็นหัวหุ่นที่เป็นหัวหุ่นหวายก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นหัวหุ่นโฟมนะคะหัวหุ่นโฟมจะราคาถูกลงมาหน่อยนะคะแพ็ค bubble มาก็ได้หรือไม่จำเป็นก็ได้นะคะจะเป็นแพ็คอย่างอื่นมาแล้วก็ห่อมาใส่กล่องอีกทีนึงนะคะอันนั้นจะทำให้วิกเสียทรงน้อยที่สุดค่ะแต่ว่าถ้าใส่ถุงแบบนี้เฉยๆนะพับวิกใส่ถุงแบบนี้เฉยๆเนี่ยวิกค่อนข้างที่จะเสียทรงมากนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องของวิกเนี่ยจะให้ลูกค้าเซ็ตทรงไหมอันนี้แล้วแต่แม่ค้าที่ปล่อยเช่านะคะว่าจะให้เขาเซ็ตทรงไหมถ้าคุณกลัวแบบลูกค้าจะทำวิกคุณเสียหรือว่าทำวิกคุณพังก็แนะนำว่าให้เซ็ตทรงให้เขาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ แจ้งเขาด้วยนะคะว่าห้ามเซ็ตทรงเพิ่มนะคะ แต่ถ้าแม่ค้าพ่อค้าคนไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าเซ็ตทรงก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ขออย่าตัดก็พอนะคะ ก็อย่าลืมเขียนเข้าไปในกฎข้อตกลงด้วยนะคะว่าเซ็ตทรงวิกได้แต่ห้ามตัดหรือว่าห้ามใช้อะไรที่คุณรู้สึกแบบมันไม่โอเคสำหรับวิกคุณนะคะ ก็เขียนลงไปในกฎข้อตกลงได้เลยค่ะ เราแนะนำว่าให้ใส่กล่องไปนะคะ ลูกค้าจะประทับใจมากนะคะไม่แนะนำให้ใส่ถุง เพราะว่าถุงบางเขาเรียกอะไรดีอะถุงบางบริษัท หรือว่าถุงบางแพ็กเกจที่เราเคยเห็นจากการที่เราเช่าชุดมาเองนะคะ คือเวลาส่งมาถึงบ้านลูกค้าเนี่ยมันบางทีมันชำรุดมันขาดอะไรบ้าง ซึ่งมันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับชุดคอสเพลย์ที่เราซื้อมาหลักพันกันเท่าไหร่เลยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นกล่องกระดาษนะคะในการส่งรวมถึงเราลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปได้ยังไงนะคะ หากเรามีพ็อปเล็กๆน้อยๆที่เป็นพ็อปที่เป็นแบบ feel ดอกไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นพ็อปที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนแล้วก็เบาบางมากๆนะคะ อันนี้เพแนะนำนะคะว่าให้ลองใช้เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องพลาสติกเล็กๆอะไรแบบนี้เอาไว้ใส่พ็อปนะคะ อันนั้นก็จะช่วยในลดในการเสียหายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ห่อ bubble ไปชั้นหนึ่งค่ะว่ากลัวว่ากล่องมันจะแตกนะคะ อันนี้เพทำบ่อยมากเวลาเพส่งของนะคะ เพราะเพกลัวว่าพ็อปมันจะพังนะคะ เวลาแม่ค้าส่งของไปนะคะ กรุณาแจ้งเลข tag ทุกครั้งนะคะ อย่าทำตัวเหมือนเพนะคะ แจ้งจริงแต่แจ้งช้าค่ะ จนลูกค้าได้ของแล้ว เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อลูกค้าได้ของแล้วเหรอเมื่อลูกค้าได้รับของแล้วเนี่ย เราแนะนำว่าให้เขียนลงไปในกฎข้อตกลงร้านด้วยค่ะว่า ตอนที่ลูกค้ารับของนะคะรบกวนถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะคะ ส่งมาให้แม่ค้าดูด้วยเพื่อที่ ฉันส่งไปให้คุณเนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณได้ของไปสภาพเป็นยังไงก็สามารถส่งให้แม่ค้าเช็คดูได้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยการที่แจ้งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอันเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นคนที่เช่ามาบ่อยแบบเพเนี่ยเพค่อนข้างจะรู้อยู่แล้วเพราะทุกร้านเนี่ยจะพูดแบบนี้ก็คือเมื่อได้รับของแล้วอย่าลืมมาบอกนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบน้องๆที่เพิ่งเช่าชุดเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องย้ำเขานิดนึงนะคะถ้าเขาใช้แล้วเนี่ยอ่ะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุได้หลายแบบค่ะอันดับต่อไปที่เราควรทำก็คือทำใจค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะใช้ชุดเรายังไง ชุดเราอาจจะมีการขาดอาจจะมีการชำรุดอาจจะมีการแบบกระดุมหลุดชุดชำรุดชุดขาดอาจจะค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ อาจจะมีกลิ่นหรือว่าอาจจะมีอะไรอื่นๆอีกมากมายตามมานะคะ ก็อันนี้ก็ต้องเริ่มทำใจนิดนึงนะคะ เพราะการปล่อยเช่าก็เหมือนการเอาชุดไปผ่านสมรภูมิรบนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะปล่อยเช่านะคะ ถ้ารักชุดมากๆเพไม่แนะนำให้ปล่อยเช่านะคะ เพแนะนำว่าซื้อเก็บไว้ใช้เองนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากหารายได้เสริมเรื่องการปล่อยเช่า อันนี้ก็ต้องทำใจนะคะว่าชุดอาจจะไม่ได้กลับมาแบบ 100% เหมือนที่เราส่งไปให้ลูกค้านะคะ แล้วเมื่อลูกค้าใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเขียนกำกับได้นะคะ ในข้อตกลงว่าหากใช้งานสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยกรุณาอย่าลืมที่จะถ่ายรูปนะคะ สินค้าตอนส่งมาหรือว่าอาจจะถ่ายวิดีโอตอนแพ็คของส่งมานะคะ แต่ว่าไอ้ข้อตกลงเนี้ยมันจะมีน้อยร้านมากเลยนะจากที่เพเคยอ่านมานะคะ แล้วก็ลองเช่ามาเองเนี่ยมันน้อยร้านมาก แต่ส่วนตัวเนี่ยเพจะถ่ายทุกครั้งนะคะ เวลาเพแบบแพ็คของไปแล้วอะไรไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่งคืนให้แม่ค้าค่ะ จะมาพูดถึงมุมมองผู้ปล่อยเช่าบ้างแล้วเราปล่อยเช่าไปเนี่ยลูกค้าส่งคืนมาเราควรทำไงต่อเราควรทำไงต่อก็คือเช็คสภาพให้หมดค่ะว่าเฮ้ยมีอะไรเสียหายไหมมีอะไรชำรุดไหมกลิ่นเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพูดถึงเรื่องกลิ่นบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีกฎข้อตกลงด้วยนะคะว่าหากว่ามันมีกลิ่นอับชื้นหรือว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์จริงๆแนะนำให้ตากแดดหรือไม่ก็ผึ่งลมไว้นะคะเพราะว่าในกรณีของชุดที่มันชุ่มเหงื่อแล้วส่งมากับไปรษณีย์เนี่ยมันอาจจะขึ้นราได้นะคะหรือว่าชุดที่มันเปียกน้ำอะไรแบบนี้มันขึ้นราได้จริงๆนะก็แนะนำว่ายังไงก็อย่าลืมเขียนในข้อตกลงนี้นะคะเผื่อบางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราไม่สามารถทราบได้เลยนะว่าคนที่มาเช่าชุดเราเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเช่ามาบ่อยหรือว่าเพิ่งเคยเช่าเป็นครั้งแรกนะคะเรื่องของตำหนิเนี่ยอันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าเราจะคิดตำหนิยังไงเราอาจจะคิดเป็นการเหมารวมไปเลยว่าเฮ้ยมีตำหนิจุดนั้นจุดนั้นจุดนี้แล้วเราก็เหมารวมว่าให้ลูกค้าจ่ายในราคาเท่านี้หรือหากว่ามีตำหนิเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถแก้ได้อะไรแบบนี้มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บลูกค้าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันแก้ได้จริงแหละแต่ตัวเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแกไม่รับผิดชอบชุดฉันเลยเราก็สามารถที่จะเก็บได้นะคะแต่โดยส่วนใหญ่ที่เพจเคยเช่าชุดมานะคะถ้ามันเป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆจริงๆเนี่ยแม่ค้าหรือพ่อค้าเนี่ยจะแทบไม่เก็บเลยนะแต่ว่าถ้ามันเป็นตำหนิที่แบบจุดใหญ่ที่เห็นอะไรชัดเจนหรือไม่ก็เป็นตำหนิที่รับไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาจะเก็บแบบว่าเก็บเงินเพิ่มหรือว่าอาจจะหักในมัดจำนะคะจบเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะซักชุดซักวิกได้ตามปกติเลยนะคะขอความกรุณาพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่จะปล่อยเช่าหรือว่ากำลังปล่อยเช่าอยู่ตามและดูคลิปนี้นะคะกรุณาซักชุดก่อนจะส่งให้ลูกค้าคิวต่อไปทุกครั้งนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยร้านส่วนใหญ่จะไม่ให้ลูกค้าซักชุดเองนะคะเพราะชุดคอสเพลย์เป็นชุดที่เบาบางมากๆนะคะแม่ค้าพ่อค้าส่วนใหญ่ก็จะซักชุดเองหรือไม่ก็จ้างช่างซักหรือว่าจะจ้างแบบร้านซักรีดซักอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเพจที่แบบรับซักชุดคอสเพลย์ไปใช้บริการดูได้แต่เราจะไม่เปิดวาร์ปเพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะมีคำถามในใจเลยใช่ไหมทุกคนฟังถึงตรงนี้ ทำยังไงคะ ในการจะนับคิวต่อไป อันนี้แนะนำนะคะก็คือหากว่ามันเป็นวันเช่าเนี่ยเราก็ต้องส่งก่อนล่วงหน้าประมาณ 3 วันหรืออาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ามันอยู่พื้นที่ห่างไกลมากๆเนี่ยอาจจะต้องส่งล่วงหน้ายัน7วันเลยก็มีนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคนที่จะรับคิวเช่าเนี่ยต้องจัดสรรดูแลคิวให้ดีนะคะถ้าหากว่าคิวมันทับกันซ้อนกันเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นมาได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการนับคิวที่จะแบบว่าสมมุติเรารับคิวอันนี้ไว้แล้วนะคะเราจะนับคิวต่อไปยังไงนะคะอันนี้แนะนำว่าเป็น1อาทิตย์นะคะหรือไม่ก็2อาทิตย์เลยแบบเนี้ยจริงๆอ่ะ เดือนเดือนหนึ่งอะเช่าถ้าจะปล่อยเช่าชุดคอสเพลย์แบบว่า ส่งให้ลูกค้าแล้วกลับมาซักเองอะไรแบบเนี้ยปกติจะปล่อยเช่าได้ประมาณ 3-4 คิวนะคะต่อเดือนนะคะเป็นเพิ่มเติมนะคะมันจะมีราคา test นะคะกับราคาไพนะคะราคา test เนี่ยก็จะเป็นราคาที่แต่งอยู่บ้านนะคะใส่ชุดอยู่บ้านแบบที่เพทำอยู่ตอนนี้ค่ะก็คือแบบแต่งชุดอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะอันนี้จะได้เป็นราคา test นะคะส่วนราคาไพเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ ลูกค้าเนี่ยใส่ออกนอกสถานที่ไปสตูไปป่าไปเขาไปเที่ยวไปงานอีเวนต์ต่างๆ อันนี้จะเรียกว่าไปไพนะคะ หลายคนยังแยกเรื่องนี้ไม่ออกอันนี้เพก็เลยขอมาเสริมให้ตรงนี้นะคะ ราคาไพเนี่ยจะแพงกว่าราคา test อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะแพงมากแพงน้อยเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่ที่คนปล่อยเช่านะคะ ว่าจะปล่อยเช่าเท่าไหร่นะคะนี่แหละค่ะ คือทั้งหมดที่เราลองไปศึกษากันมาในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า หากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอสเพลย์หรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ แล้ววันนี้ขอบคุณ costume ด้วยนะคะสำหรับ costume ดีๆในวันนี้ค่ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย ในวันเสาร์หน้า